คุณผู้ชมครับดราม่าร้อนแรงที่สุดในวันนี้ของกลุ่มรถไฟฟ้านะครับแน่นอนที่สุดต้องเป็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุ เจ้ารถ ORA Good Cat ที่สะดุดท่อนไม้แค่สะดุดท่อนไม้คุณผู้ชมต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ราคาครึ่งล้านจริงหรือไม่วันนี้ผมจะพูดให้ฟังกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับผมคิมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับจริงๆแล้วตอนแรกผมเตรียมเรื่องราวเกี่ยวกับระบบไฟในบ้านไว้นะครับมันจะได้สืบเนื่องกับ EP ที่แล้วที่ผมพูดเรื่องมิเตอร์นะครับเราก็จะต่อกันไปถึงเรื่องการเตรียมระบบไฟในบ้านอะไรต่างๆแต่เนื่องจากมันมีเรื่องเข้ามาแทรกครับคุณผู้ชมเป็นดราม่าร้อนแรงเลยในวันนี้นะครับแล้วก็มีคุณผู้ชมหลังไมค์มาถามผมมากมายเกี่ยวกับเคสนี้นะครับก็เลยขออนุญาตพูดถึงเรื่องนี้เป็นการเร่งด่วนก่อนนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขออนุญาตบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นช่อง YouTube เล็กๆน้องใหม่ซึ่งผมจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของกฎหมายการเคารพสิทธิส่วนบุคคลมารยาทแล้วก็บรรยากาศในการใช้โซเชียลมีเดียเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลจากช่องไหนจะให้ความเห็นว่ายังไงผมขออนุญาตไม่กล่าวถึงนะครับคุณผู้ชมแล้วใน EP นี้นะครับผมก็ได้ขออนุญาตพี่เจ้าของเคสเขาเป็นการส่วนตัวนะครับและเจ้าของเคสเขาก็กรุณาให้อนุญาตให้ผมมาคุยกับคุณผู้ชมในวันนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้นั่งเทียนคิดเรื่องราวอะไรต่างๆขึ้นมาเองนะครับคุณผู้ชม โอเคครับงั้นถ้าเราเข้าใจตรงกันแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยคุณผู้ชมสำหรับเคสนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเคสอุบัติเหตุที่มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ยกก้อนเคสแรกของเจ้า ORA Good Cat ในประเทศไทยเลยนะครับคุณผู้ชมที่น่าแปลกใจคืออุบัติเหตุนี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุที่หนักหนาอะไรมากมายนะครับพี่เจ้าของเคสเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าแบบนี้นะครับวันที่19เมษายนนะครับก็คือหลังสงกรานต์แป๊บเดียวเท่านั้นเองพี่เขาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ขับรถไปคร่อมเอาเจ้าขอนไม้เจ้าปัญหาเนี่ยครับซึ่งไม่แน่ใจว่ามาอยู่บนกลางถนนได้ยังไงนะครับแล้วด้วยขนาดของเจ้าขอนไม้เนี่ยมันก็มีขนาดที่พอดิบพอดีเลยอ่ะคือถ้ามันเล็กเกินไปครับเมื่อรถมันข้ามขอนไม้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ติดใต้ท้องนะคุณผู้ชมลองนึกภาพนะครับแล้วถ้ามันใหญ่กว่านี้สักนิดนึงนะครับรถเนี่ยก็จะต้องชนเข้าไปที่กันชนหน้าเลยมันก็จะเข้าไปไม่ถึงใต้ท้องของรถคันนี้นั่นเองนะครับแต่เอาเถอะครับมันต่างกรรมต่างวาระนะคุณผู้ชมพอรถเนี่ยได้คร่อมเจ้าขอนไม้ไปแล้วเนี่ยเจ้าขอนไม้เจ้าปัญหาเนี่ยมันก็ดันไปขัดกับล้อหน้านะครับทำให้1คือล้อหน้าเนี่ยยางแตกเลยข้อ2คือเจ้าขอนไม้เนี่ยมันไปขัดกับคานที่อยู่ใต้ท้องรถนะครับทำให้รถเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้อีกนะครับทางพี่เจ้าของเคสนะครับเขาก็ได้ติดต่อกับทางบริษัทประกันนะครับเพื่อทำการยกรถนะครับไปที่ศูนย์บริการใกล้เคียงก็คือที่ จังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งในเบื้องต้นนะครับก็ทางช่างได้ประเมินว่าจะต้องเปลี่ยนเจ้าคานใต้ท้องนะครับที่มันขัดกับขอนไม้ในตอนแรกเนี่ยนะครับทีนี้พอมาต้นเดือนพฤษภานะครับทางเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ซ่อมเนี่ยเขาก็มีการอัปเดตข้อมูลนะครับว่านอกจากเจ้าคานเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยเฮ้ยปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมคือดูแล้วมันไม่ได้เป็นเคสหนักอะไรมากมายครับทั้งพี่เจ้าของรถเขาก็งงไปเหมือนกันพวกเราทุกคนก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวรถเนี่ยตอนแรกมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้แล้วแต่พอถึงมือช่างในช่างเขาก็ทำการแก้ไขในเบื้องต้นแล้วก็ทำการเทสระบบมันก็ยังสามารถขับเคลื่อนได้พอสมควรนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้พังด้วยทางช่างเนี่ยยังสามารถวัดปริมาณไฟที่เหลือในแบตเตอรี่ได้ 74% อยู่เลยครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ที่ว่าแล้วทำไมรถคันนี้เกิดอุบัติเหตุนี้ถึงต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วราคาที่ศูนย์บริการซ่อมเนี่ยแจ้งไปที่ประกันมันต้องใช้เงินมากถึง 540,000 บาทมันแพงมากนะคุณผู้ชมเล่าถึงตอนนี้คุณผู้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมมั่นใจในรถไฟฟ้ามากขึ้นไหมหรือคุณผู้ชมเริ่มกลัวแล้วล่ะว่าถ้าซื้อรถไฟฟ้ามาใช้บ้างเนี่ยอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยจะทำให้เราเสียเงินมากขนาดนี้ไหมคุณผู้ชมตรงนี้ขอให้คุณผู้ชมลองคิดเปรียบเทียบดูก่อนนะถ้ารถของคุณผู้ชมเป็นไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือรถยนต์น้ำมันมอเตอร์ไซค์อะไรแล้วแต่เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันคุณผู้ชมโอเคไหมที่ทางศูนย์บริการจัดการให้แบบนี้ครับระหว่างที่คุณผู้ชมคิดคำตอบในใจไว้นะครับผมขอเปลี่ยนบรรยากาศไปคุยเรื่องอื่นๆก่อนนะครับต้องเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณสัก 5 ปีที่แล้วนะครับมีเคสของรถค่ายหรูยี่ห้อหนึ่งนะครับมีปัญหาต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแต่ว่ารถยนต์รุ่นนั้นเป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับซึ่งแบตเตอรี่มีขนาดเล็กกว่านี้มากนะครับเมื่อต้องทำการเปลี่ยนเจ้าแบตเตอรี่นะครับทางศูนย์บริการเนี่ยทำหนังสือแจ้งเจ้าของรถมานะครับเจ้าของรถตกใจมากเลยครับแล้วก็เกิดเป็นดราม่าที่ใหญ่กว่าครั้งนี้อีกครับในโลกโซเชียลมาก่อนด้วยเนื่องจากแบตเตอรี่ก้อนนั้นนะครับมีมูลค่าถึงประมาณ 800,000 บาทคุณผู้ชมทั้งที่มันเป็นก้อนที่เล็กมากเลยนะแต่สุดท้ายพอเรื่องราวผ่านไปหลายวันครับทางผู้ผลิตรถยนต์ยี่ห้อนี้นะครับก็ออกมาให้ข้อมูล บอกว่าในใบประเมินราคานั้นนะที่ทางลูกค้าได้รับไปครับจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เก็บเงินกับลูกค้านะคุณผู้ชมเป็นรายการแจ้งเปลี่ยนอะไหล่ที่ทำการเคลมนั่นเองครับผมต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมในรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยครับสมมุติว่ารถยนต์ราคา1ล้านบาทแต่ว่าเมื่อเราเอาชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมาแยกออกแล้วก็มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในรถยนต์คันนั้นบ้างแล้วเอาราคามาบวกกันนะแน่นอนมันไม่ถึงหรอกครับเผลอๆรถคันหนึ่งจะอยู่ที่ 5-6 แสนบาทด้วยซ้ำ แล้วราคาส่วนต่างนั้นคืออะไรโอเคครับกำไรนั้นหนึ่งละแต่ว่าที่เหลือมันเป็นต้นทุนอย่างอื่นครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตฮาวไม่ว่าจะเป็นระบบ R&D การตั้งโรงงานขนาดใหญ่ค่าแรงค่าฝีมืออะไรต่างๆซึ่งมันซ่อนอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นที่จะบอกนะครับในชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะครับมูลค่ามันไม่ได้อยู่ที่ชิ้นส่วนเท่านั้นชิ้นส่วนอะไรที่เหมือนกันเป๊ะๆมาจากคนละที่ราคาอาจจะไม่เท่ากันก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วในเคสนี้ครับทางผู้ผลิตเขาก็แจ้งให้ทางลูกค้าได้อุ่นใจว่าอุปกรณ์ชิ้นเดียวกันนะครับเจ้าแบตเตอรี่ตัวเจ้าปัญหาเนี่ยถ้าลูกค้าที่ขับรถรุ่นเดียวกันแล้วต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนนี้ จริงๆแล้วมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต้นๆเท่านั้นเองครับหรือถ้าเป็นปัจจุบันนะครับ5ปีถัดมาเนี่ยถ้ามันยังมีรถยนต์รุ่นนี้อยู่เนี่ยแบตเตอรี่ราคามันจะเหลือแค่ประมาณแสนกว่าบาทแล้วเอาแล้วมันต่างกับ 8-9 แสนนั่นยังไงเพราะว่าราคาที่เราตกใจกันตอนแรกเนี่ยมันเป็นราคาที่ใช้ในการเคลมประกันมันเป็นตัวเลขที่ทำการ quote ขึ้นไปแล้วทำการมีการอนุมัติให้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปแล้วอนุมัติให้เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนั่นคือส่วนหนึ่งส่วนมูลค่าของการที่คุณผู้ชมจะต้องจ่ายเงินเพื่อเปลี่ยนสำหรับราคาลูกค้าเนี่ยมันก็อีกราคาหนึ่งทั้งที่อุปกรณ์ชิ้นเดียวกันนะคุณผู้ชมจบเรื่องนี้พักไว้ก่อน เปลี่ยนมาอีกเรื่องนึงครับสำหรับเคสนี้เป็นเคสของรถของผมเองครับเป็นรถคันที่ผมรักมากแล้วตอนนี้ขายไปแล้วแต่ว่าอยากจะพูดถึงเพราะว่ามันมีอะไรที่คล้ายๆกันกับเคสเจ้า ORA Good Cat นี่นะครับเจ้ารถคันนี้นะครับผมไปไหนไปกันตลอดไม่ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆกับเพื่อนๆผมก็จะใช้คันนี้แหละครับวันหนึ่งครับผมมาขับขี่อยู่ในท้องถนนปกตินี่แหละครับขับความเร็วช้าๆปรากฏว่าพลาดไปเหยียบเอาน้ำมันที่ลื่นอยู่บนถนนรถผมล้มครับคุณผู้ชม แน่นอนว่าพอมันช้ามันก็ไม่เกิดความเสียหายมากนะแต่ว่ารถคันนี้ครับคุณผู้ชมผมได้แจ้งเคลมประกันแล้วใช้เวลาถึงเกือบครึ่งปีกว่าที่ผมจะได้รับการซ่อมแซมจนกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมครับทั้งที่จริงๆแล้วหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยผมได้ตรวจสอบเบื้องต้นคร่าวๆพบว่าแทบไม่มีชิ้นส่วนอะไรเสียหายเลยคุณผู้ชมผมยังขี่กลับบ้านด้วยซ้ำแต่ที่ผมต้องแจ้งเคลมประกันเนี่ยเพราะว่าผมพบว่าไฟหน้าของมันเนี่ยระดับของมันน่ะมันมีการเอียงมันผิดปกติแล้วล่ะผมก็เลยให้ทางศูนย์บริการเนี่ยได้ตรวจสอบปรากฏว่าชิ้นส่วนหลายชิ้นที่มีการเคลื่อนตัวบิดงอเล็กน้อย แต่ว่าไม่ส่งผลกับการขับขี่ในปัจจุบันครับพอผมได้แจ้งทำการเคลมรถคันนี้ผมก็ยังเอาไปใช้งานปกตินะครับไปร่วมกิจกรรมไปขับขี่ออกต่างจังหวัดอะไรปกติเลยคุณผู้ชมจนผมมาตกใจเอาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ทางศูนย์บริการแจ้งรายการที่จะต้องส่งเคลมประกันเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนที่มูลค่ารวมกันถึงประมาณ 400,000 บาทคุณผู้ชมจากการล้มเบาๆเนี่ยโดยทางศูนย์บริการให้เหตุผลว่าถึงแม้ว่าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้จะไม่ได้ส่งผลต่อการขับขี่ในทันทีแต่ว่ามันมีโอกาสนะครับที่ในอนาคตเนี่ยอาจจะส่งผลกับประสิทธิภาพและความปลอดภัยของรถ เพราะว่าตัวเฟรมของเจ้ารถคันนี้มันมีการบิดงอในเมื่อเราไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่ามันจะส่งผลไหมในอนาคตเพราะฉะนั้นทางศูนย์บริการก็จึงทำเรื่องขอเคลมประกันอุบัติเหตุให้ผมเพื่อทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยครับถึงตอนนี้2เคสที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเคสของรถหรูค่ายหนึ่งแล้วก็เคสของรถผมเองเนี่ยถามว่าเกี่ยวข้องกับ Good Cat คันที่ว่ามายังไงบ้างคุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับเอาละครับนอกเรื่องไปทั้ง2เรื่องกลับมาคุยกันถึงเคสของเจ้า ORA Good Cat คันนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ามีคำวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับจากทั้งสื่อแล้วก็ทั้งผู้ใช้จากหลายๆยี่ห้อของรถไฟฟ้าพูดถึงเคสของรถคันนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเคสนี้ไม่ใช่เคสแรกนะครับที่เกิดอุบัติเหตุและส่งผลกระทบกับแบตเตอรี่นะครับ ก่อนหน้านี้มีเคสเกิดขึ้นมาก่อนครับเป็นรถยนต์ที่มาจากประเทศเดียวกัน ราคาใกล้เคียงกันครับคุณผู้ชม แล้วเจ้าเคสที่บรรจุแบตเตอรี่เนี่ยที่มีหน้าที่ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับแบตเตอรี่เนี่ยก็มีสภาพการบุบเหมือนกัน แต่ว่าในเคสนั้นนะครับทางผู้ผลิตนะครับเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเคสกันกระแทกของแบตเตอรี่นะครับแล้วย้ายแบตเตอรี่ก้อนเดิมที่อยู่ในรถคันเดิมนะครับมาใส่ในเคสชิ้นใหม่ แล้วก็บรรจุเข้าไปในรถยนต์คันเดิมนะครับทุกวันนี้รถยนต์คันนั้นวิ่งไปได้ประมาณ 80,000 กิโลแล้วครับโดยที่ทาง เจ้าของรถก็บอกว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้เมื่อเกิดดราม่าขึ้นมาครับทาง ORA Thailand นะครับก็ประกาศออกมาทางโซเชียลเลยครับมีข้อความดังนี้ครับก็คือเจ้า ORA Good Cat คันที่เกิดปัญหาเนี่ยเป็นรุ่น 500 Ultra นะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอย่างที่ผมเล่ามาทั้งหมดเลยครับทางผู้เชี่ยวชาญก็ได้ตรวจสอบไปแล้ว ก็อย่างที่ผมว่าครับมีคานเสียหาย 1 ชิ้น แล้วก็มีเคสของเจ้าแบตเตอรี่เนี่ยมีการบุบเสียหายส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเจ้าแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในเนี่ยยังใช้งานได้โอเคอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางผู้เชี่ยวชาญลงความเห็นว่าเพื่อความปลอดภัยและความอุ่นใจในอนาคตของผู้ใช้นะครับทางทีมช่างเนี่ยได้เสนอเรื่องไปให้ทางบริษัทประกันนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งก้อนเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในซึ่งไม่ได้เสียหายอะไร รวมทั้งเจ้าเคสที่ทำหน้าที่กันกระแทกให้แบตเตอรี่ด้วยนะครับทีนี้ต้องถามคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมชอบแบบไหน ระหว่างเปลี่ยนยกก้อนไปเลยกับเอาเคสใหม่มาเอาแบตเตอรี่เดิมที่เคยอยู่ในคันเก่าเอามาใส่แล้วก็คืนให้กับคุณผู้ชม คุณผู้ชมชอบแบบไหนอันนี้แล้วแต่นะครับผมไม่ได้วิจารณ์ว่าแบบไหนดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่าในเคสนี้ครับในเคสเจ้า ORA Good Cat เนี้ยมันมีเจ้ามือครับเจ้ามือก็คือคนจ่ายตังค์รถคันนี้ครับ ซื้อมาใหม่เนี่ยเขาได้รับการแถมประกันชั้นหนึ่งจากผู้ผลิตมาด้วยเลย ซึ่งเมื่อเกิดความเสียหายขึ้นทางศูนย์บริการเนี่ยได้ประเมินราคาแล้วก็แจ้งราคาไปที่บริษัทประกันแล้วไอ้ตัวเลข 540,000 บาทที่คุณผู้ชมทราบเนี่ยทางบริษัทประกันก็ตกลงแล้วก็อนุมัติในการซ่อมเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรครับทีนี้ถามว่าใครได้ใครเสียครับแน่นอนครับเจ้าของรถผู้ใช้เกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้น แล้วรถมีประกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับความคุ้มครองนะครับลองถามใจตัวเองนะครับถ้าเป็นรถคุณผู้ชมบ้างล่ะคุณผู้ชมอยากเปลี่ยนเฉพาะเคสข้างนอกแล้วก็เอาแบตเตอรี่ชิ้นเดิมมาใส่แล้วก็ใส่คืนเข้าไปในรถหรือว่าในเมื่อผู้ผลิตและประกันตกลงว่าจะเปลี่ยนให้ทั้งก้อนเลยได้รถกลับไปแทบจะ 100% เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมชอบแบบไหนอันนี้แล้วแต่ผมก็บอกได้แค่ว่าแล้วแต่นะครับคนที่2ที่จะมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับก็คือผู้ผลิตรถยนต์คันนี้นะครับเพราะว่ารถยนต์คันนี้ครับตอนที่ส่งมอบมามันมาพร้อมกับประกันแบตเตอรี่นะครับเป็นประกันคุณภาพนะครับว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้จะต้องมีคุณภาพที่ดีในระดับที่ยอมรับได้ไปถึง 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตรครับเอาแล้ววันนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้ว แล้วทางผู้เชี่ยวชาญก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ไหมเพราะฉะนั้นทาง Great Wall Motor ก็บอกว่าขอเคลมประกันเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั้งก้อนยกเซตไปเลยแน่นอนครับทาง Great Wall Motor ถือว่าได้ประโยชน์ครับส่วนสุดท้ายครับทางฝ่ายของ ประกันอุบัติเหตุแน่นอนครับเขาต้องควักกระเป๋าตังค์ จ่ายไป 500,000 กว่าบาท มันก็จะต้องมองว่าเขาเสียประโยชน์แหละครับแต่ว่าในแง่ของความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันนะครับผมก็ต้องยอมรับเลยว่าเราไม่รู้เลยครับว่าความเสียหายเนี้ยมันมากหรือมันน้อยแต่เขาสร้างความเชื่อถือให้กับผู้บริโภคและก็ผู้ใช้งานได้ดีเลยครับแล้วเคสเนี้ยครับมันจะเป็นมาตรฐานต่อไปทำให้ความน่าเชื่อถือของบริษัทประกันต่างๆเนี่ยจะต้องถูกเปรียบเทียบกันละว่าบริษัทไหนมีการเคลมประกันที่มีความจริงใจหรือว่ามีความตรงไปตรงมากับผู้บริโภคสักแค่ไหนนะครับถึงตรงนี้นะครับผมขออนุญาตสรุปให้คุณผู้ชมฟังดังนี้นะครับ ซึ่งการสรุปนี้ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมท่านไหนเห็นต่างกันผมยอมรับได้นะครับไม่เป็นไรข้อแรกนะครับก็คือผู้ที่ใช้รถไฟฟ้านะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้มีข้อกังขาอะไรในตัวรถสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับแต่ส่วนของคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าตั้งหากนะครับที่ห่วงว่าเอ๊ะแบตเตอรี่มันจะเป็นอะไรไหมนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็เข้าใจว่าแบตเตอรี่มันเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาแพงที่สุดในรถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วคุณผู้ชมก็กลัวในเรื่องของความปลอดภัยที่สุดด้วยเหมือนกันนะครับจากตัวอย่างของเคสนี้นะครับนั่นก็คือการเกิดอุบัติเหตุแล้วแรงกระแทกนั้นตรงเข้าไปที่ตัวเคสของแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับซึ่งจากที่เจ้าของเคสผู้ขับขี่นะครับก็เล่าให้ฟังว่าความเร็วที่เกิดเหตุนั้นนะอยู่ที่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วเจ้าตัวขอนไม้เนี่ยก็ไม่ได้ชนเข้ากับกันชนด้วยนะครับไม่มีอะไรรับแรงกระแทกไว้ก่อนเลยชนเข้ากับแบตเตอรี่เคสตรงๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าแบตเตอรี่เนี่ยที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่และไม่ได้สร้างความเสียหายรุนแรงขึ้นมาถึงขั้นไฟไหม้หรือระเบิดเนี่ยผมถือว่าเราอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมข้อ2นะครับอยากให้คุณผู้ชมมองว่าจริงๆแล้วอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับไม่งั้นเราจะทำประกันอุบัติเหตุไว้ทำไมล่ะครับแต่ว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วครับมันจะต้องมีผู้ที่เสียประโยชน์และก็ผู้ที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ผู้ที่ได้ประโยชน์หรอกผู้ที่สมควรได้รับการคุ้มครองแน่นอนครับผู้ที่จะต้องได้รับความคุ้มครองก็คือเจ้าของเคสคนที่ขับรถนั่นเองนะครับซึ่งในเคสนี้นะครับเท่าที่ฟังพี่ที่เป็นเจ้าของรถแล้วเนี่ยก็ถือว่าพอใจในความคุ้มครองจากประกันอุบัติเหตุและการประเมินความเสียหายของผู้ผลิตรถในระดับที่น่าพอใจพอสมควรนะครับในส่วนของประกันอุบัติเหตุนะครับก็แน่นอนว่าคุณจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายมากพอสมควรนะครับแต่ก็แลกมาด้วยความน่าเชื่อถือ ของผู้บริโภคนะครับที่จะใช้บริการในการทำประกันกับคุณต่อๆไปนะครับเอาตรงๆคุณผู้ชมใจเขาใจเราอะเวลาเกิดเหตุกับรถเราเราก็อยากให้เขารับผิดชอบเยอะๆไม่ใช่เหรอครับแล้วก็นำมาสู่ข้อที่3นะครับคุณผู้ชมเมื่อเกิดความเสียหายขึ้นครับการซ่อมบำรุงให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมมันมีราคาของมันอยู่ซึ่งราคาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับความเสียหายอย่างเดียวนะครับราคาเนี่ยมันขึ้นกับเจ้ามือด้วยว่าใครเป็นเจ้ามืออย่างในเคสนี้ครับมันมีความเกี่ยวพันกันระหว่างผู้ผลิตและก็ประกันอุบัติเหตุในเมื่อ2คนนี้เขาเป็นผู้ที่ควรจะอยู่ฝ่ายเสียประโยชน์แต่เขาก็ยินดีที่จะรับผิดชอบในวงเงินที่สูงเพราะฉะนั้นแล้วในเคสนี้ผมถือว่าดีนะแต่สมมุติว่ารถคุณผู้ชมไม่มีประกันนะครับประกันอุบัติเหตุไม่ได้ต่อไว้แล้วก็ประกันคุณภาพของตัวรถยนต์ก็ไม่เหลือแล้วด้วย แล้วรถคุณผู้ชมเกิดเหตุในแบบเดียวกันเลยครับแต่คุณผู้ชมที่วิจารณ์ว่าจริงๆแล้วเราเปลี่ยนเฉพาะเคสแบตเตอรี่แล้วเราเอาแบตเตอรี่ที่มันไม่ได้เสียหายจากรถคันเดิมเนี่ยเอามาใส่เคสใหม่แล้วก็ใส่คืนเข้าไปก็ขับต่อได้ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเราไม่ได้ทำประกันเป็นผมผมก็ทำแบบเดียวกันครับคุณผู้ชมมันไม่ได้แปลกอะไรเลยเพราะว่าเงินผมนี่ผมก็ไม่อยากเสียเงินแพงๆเหมือนกันใช่ไหมครับขนาดว่ารถเราทุกวันนี้ครับบางครั้งรถมันหมดประกันแล้วอะเรายังเข้าอู่นอกกันเลยเพราะมันซ่อมถูกกว่าใช่ไหมคุณผู้ชมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ใครเป็นเจ้ามือในการจ่ายครั้งนั้นครับราคาตรงนี้คุณผู้ชมเข้าใจตรงนี้เนาะและข้อสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้จากเคสนี้นะครับผมมองว่าในเคสนี้นะครับเราได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งระหว่างผู้ผลิตรถยนต์ก็ตาม ระหว่างบริษัทประกันก็ตามเขาดูแลเคส ที่เกิดขึ้นกับลูกค้าแต่ละคนยังไงนะครับค่ายรถมีหลายค่ายครับคุณผู้ชมอาจจะดูแลทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างบางค่ายเวลาเกิดเคสใหญ่ๆก็ดูแลรวดเร็วบ้างหรือว่าช้าบ้างบางเคสที่มันไม่ได้สร้างความเสียหายแต่ว่ามันเป็นข้อขัดข้องเช่นมันเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของตัวรถซึ่งผิดความคาดหวังของ ลูกค้าค่ายรถบางค่ายก็ถือว่าเรื่องของคุณคุณซื้อไปแล้วค่ายรถบางค่ายก็ถือว่าจะพยายามแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้ลูกค้าได้รับความพอใจมากยิ่งขึ้นไปอีกอันนี้แล้วแต่ซึ่งความจริงใจของทางค่ายรถยนต์แล้วก็บริษัทประกันภัยเนี่ยครับแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนใครชอบแบบไหนก็อุดหนุนแบรนด์นั้นก็แล้วกันครับอันนี้ผมไม่สามารถวิจารณ์ได้ว่าใครดีกว่าใครนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับพี่เจ้าของเคสที่เกิดอุบัติเหตุนี้นะครับซึ่งทางพี่เขาได้อนุญาตให้ผมมาพูดคุยในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยไม่มีข้อขัดข้องอะไรนะครับผมก็ขอให้ความเห็นส่วนตัวไว้แบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้รถของพี่ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการซ่อมเนี่ยได้กลับมาใช้งานเร็วๆนะครับแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้นะครับก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สนับสนุนผมต่อไปด้วยนะครับผมก็อยากจะมาพูดให้คุณผู้ชมฟังในสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้าต่อๆไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ